เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงกัน มีมี่ช่วยแม่ร้องเพลงนะคะ โอเค หากเธอเป็นภู ฉันจะเป็นต้น โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บ หากเธอเป็นท้อง ฉันจะเป็นเม็ดสี โอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดี่ยว หากเธอเป็นรถ ท้องถนนต้องเป็น หากเธอเป็นพระ แน่นอนฉันต้องเป็น จะอยู่เคียงข้าง ไม่ให้เธอเหน็บ แม้บางคราวทุกข์ใจจะอยู่ไกลๆ เก่งมากค่ะลูก โอ้ย มีมี่ร้องเพลงเก่งจริงๆ พี่ FC อยากให้มีมี่ร้องเพลงไหนอีก ให้คอมเมนต์มาเยอะๆ เลยนะคะ <laughs> เก่งมากลูก